สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เนื่องจากไม่สบายนะครับ เข้าโรงพยาบาลอยู่นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ จะทำมามาทำสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สูตรจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับ ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดูสี่งวดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ขอฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังทำหลักคณิตศาสตร์นะครับ สูตรมีค่ามนุษย์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก เก้า เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม นะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหมื่นสามครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลัก พันหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ก็จะ เขียนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ จะได้คำนวณง่ายๆนะครับ ปากกาก็เริ่มหมดหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้คนดูน้อยนะครับ ก็ มันก็ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าคนดูน้อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหมึกปากกาจางนะครับ ทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สี่ สาม สิบสอง สาม สาม เก้า ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์นะครับ เราก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเราจะได้ เก้าบวกหนึ่งนะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้า เป็นเก้านะครับ เก้าบวกสี่คงที่เป็นสาม งวดต่อมานะครับ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกนะครับ แล้วก็ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับ ก็ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันบ้างนะครับ สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับ บวกด้วยสามคงที่นะครับ ก็จะเป็น ห้าบวกสามคงที่เป็นแปดนะครับ ผลรางวัลงวดถัดมาออกหกแปดสามนะครับหกหก ก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกสามคงที่เป็นเก้านะครับ ผลรางวัลงวดถัดมาออกเก้าสามสี่หนึ่งเก้านะครับก็เข้าที่สองตัวล่างนะครับเป็นงวดที่สอง งวดต่อมานะครับเก้าบวกสามคงที่นะครับได้สองนะครับ ผลรางวัลออกหกหกสองสี่หกนะครับ เข้าสองตัวบนนะครับหกสอง เป็นงวดที่สามนะครับ งวดต่อมานะครับ หกบวกสามคงที่เป็นเก้านะครับ งวดนี้ออก เจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับเข้าไปสองตัวล่างนะครับสลับกันไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในงวดประจำวันที่ยี่สิบนะครับ ผลรางวัลออกสองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้านะครับ สูตรแรกนะครับเราจะได้สองบวกศูนย์นะครับเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับเป็นห้า สูตรที่สองนะครับเราจะได้เจ็ดบวก สามนะครับเป็นศูนย์นะครับ ก็เม็ดเดียวนะครับ ห้าศูนย์นะครับ สามตัวก็สองห้าศูนย์ ก็จะมี ศูนย์สองห้าสองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สองห้าศูนย์ ศูนย์สอง วิ่งรู้ก็ไปเน้นไปที่ห้ากับศูนย์นะครับ จำงวดวันที่ ยี่สิบทับแปด นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ห้าศูนย์ ศูนย์สอง ห้าสองนะครับแล้วก็สอง ห้าศูนย์ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบคลิปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ